สวัสดีค่ะ บ้านขนมอบฮาลาลวันนี้สอนวิธีการทำน้ำสมุนไพรตัวหนึ่งก็คือน้ำผึ้งมะนาวนะ เป็นรสเด็ดเราใช้สำหรับบรรจุขวดนะคะทำเพื่อพร้อมทานเก็บไว้ตู้เย็นได้ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ หลังจากที่น้ำต้มเดือดพล่านแล้วเราก็เปิดฝาไว้เพื่อให้น้ำเนี่ยมีความอุณหภูมิอุ่นลงเพื่อเล็กน้อยเพราะเวลาเราใส่น้ำผึ้งเนี่ยเราไม่ต้องการให้น้ำผึ้งของเราเนี่ยโดนความร้อนโดยตรงเพราะว่าจะทำให้เสียคุณค่าเพราะฉะนั้นพอน้ำอุ่นแล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมแล้วเราก็พักเอาไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่อยบรรจุขวดก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เวลาเราใช้เตาตาชั่งอะค่ะส่วนใหญ่ เราก็ชั่งไปเลยโดยที่เราไม่ได้คืนค่าในส่วนของวัตถุดิบ ที่เราจะใช้เพราะฉะนั้นต้องคืนค่าก่อนทีนี้ในส่วนของสูตรเนี้ยเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่สองร้อยสี่สิบกรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะแล้วก็น้ำตาลที่เราไม่ต้องใส่เราใส่แค่น้ำผึ้งอย่างเดียวแล้วก็ตามด้วยผงมะนาวขอแนะนำเป็นผงมะนาวนะคะแทนน้ำมะนาวเพราะกรณีเราเจอน้ำมะนาวที่มีรสขมเนี่ยทำให้รสชาติของน้ำสมุนไพรของเราตัวเนี้ยขมไปด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้น้ำมะนาวผงยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อีกนิดน้อยก็คือในส่วนของเกลือเกลือเนี่ยใช้ในการในส่วนของให้ส่วนผสมเนี่ยมีความรสชาติของมันเด่นขึ้นเล็กน้อยค่ะ จุดน้ำเขา ประมาณนั้นเลย อ่าอันดับต่อไปนะคะหลังจากที่เราพักน้ำไว้ให้เย็นสักครู่หรือว่าอุณหภูมิลดลงนะคะเราก็ใส่เกลือลงไปเลย เกลือเนี่ยคือหนึ่งส่วนสี่นะคะเดี๋ยวจะทิ้งส่วนผสมไว้ใต้คลิปนะคะ คนให้ละลาย ละลายแล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งตาม ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อน ถ้าในส่วนของน้ำผึ้งแท้เนี่ยจะมีความข้นเหนียวนะคะขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้ส่วนเป็นน้ำเชื่อมนี่ไม่แนะนำเพราะจะทำให้มีรสชาติฝาด สีของน้ำเนี่ยจะต่างกันเพราะว่าน้ำผึ้งแต่ละอ่าแต่ละแบบเนี่ยจะไม่เหมือนกันน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเกสรน้ำผึ้งของผึ้งโดยตรงนะคะทีนี้ในส่วนของน้ำผึ้งเนี่ยที่ไม่แนะนำให้มาทำน้ำสมุนไพรก็คือน้ำผึ้งจากน้ำผึ้งของชนาโรงนะเพราะจะมีความขมมากเป็นพิเศษเหมาะกับการทำเวชสำอางหรือว่าในส่วนของยานะคะอันดับต่อไปอาจเข้ากันนี้แล้ว เราก็ใส่ในส่วนของผงมะนาวที่เราได้เตรียมไว้ เททุกอย่างเข้ากันแล้วคน พอเราใส่ผงมะนาวไปปุ๊บ สีก็จะขุ่นลง เรายังคนให้ละลายอีกนิดนึงเพื่อจะให้สีเข้ากันดี ตอนนี้มีกลิ่นหอมมะนาว ช่วงราคามะนาวแพงเนี่ยแนะนำให้ใช้มะนาวผงได้เลยค่ะ ที่ให้เป็นมะนาวผงเพราะรสชาติเนี่ยมันคงที่ ไม่มีออกความขม พักให้เย็นสนิทเล็กน้อยแล้วก็บรรจุขวด แนะนำการบรรจุขวดเนี่ยให้เราล้างขวดก่อนกับน้ำร้อนนะคะ แต่อย่าให้เป็นน้ำร้อนสนิทนะคะ เพราะขวดเนี่ยมันไม่สามารถทนความร้อนได้เกินร้อยองศานะคะ บางขวดอยู่ที่ เก้าสิบองศา จะทำให้ขวดยุบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้น้ำอุ่น ลวกขวด หรือว่าเป็นการพาสเจอไรส์นั่นเอง เพื่อจะให้การเก็บรักษาได้นานขึ้น เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะหนึ่งขวด เรียบร้อยค่ะ ทำง่ายไหมคะ?